บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพนานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ส่งถึงชนนีปิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกอย่านานได้วิมานทอง ปูงเปรตทั้งหลายนารกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ใส้ได้กระทําทารุณด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งพรมมาท้าวเวสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุทธนันพระฤหัสบดีพระสุกพระเสาเทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระการจตุรกบาลทั้งสี่ครุธานาคีกินรีกินารา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้นาะทั้งพระสุทาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคารืหะบดีมนตรีพระยา คนพานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลให้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระสีอานได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จยานานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี